วันนี้มาเที่ยวงานเทศกาลอาหารนะคะ วันนี้ครูชุติมาพร ชาแนล พามาเที่ยวชมเทศกาลอาหารมากมายหลายชนิดในวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็มาเดินชมกับครูชุเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ผู้คนมากมายเลยนะคะ ในการ เดินเที่ยวนะคะ แล้วก็ชมแสงสีไฟสวยๆภายในงานนะคะ มาชมกับครูชุเลยนะคะ เกี่ยวกับเทศกาลอาหารนะคะ แล้วก็มาชมแสงไฟสวยๆภายในงานรอบๆงานนะคะ มาเที่ยวกับครูชุนะคะ เทศกาลอาหารมากมายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศก็ยามค่ำแล้วนะคะ ผู้คนก็ได้มาเดินเที่ยวงานนะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนแห่งนี้จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้ครูชุก็พามาเดินรับประทานอาหารมากมายเลยนะคะ ผมมีสินค้ามากมายนะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะวันนี้ครูชุก็พามารับประทานอาหารอร่อยๆนะคะ โอ้วันนี้ครูชุได้ลูกชิ้นมารับประทานนะคะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกชิ้น อร่อยอร่อยเลยนะคะ ในงานนะคะ ได้ลูกชิ้นมานะคะ ของอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็ได้เลยได้ไก่มานะคะ แต่นี่รสจะแซ่บๆเลยนะคะ โอ้โหลูกชิ้นนะคะ อร่อยอร่อยในงานนะคะกินยั่วๆเลยนะคะนี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ นะ อร่อยรส แบบทุ รับประทานกับชุนะคะ ชิ้นค่ะ อร่อยอร่อย ก็เดินเที่ยว อาหารภายในงาน อร่อยมากเลยค่ะ ก็ไม่ โอเคค่ะก่อนนะคะ บาย อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยอร่อย ใส่ขนมมาด้วยค่ะ ก็อร่อยอร่อย คลิปนี้คุณชุบะ ได้ขนมมารับประทาน แถมได้ไก่ย่างมาด้วย อร่อยอร่อยเลยนะคะ ไก่ย่างด้วยนะคะ ไก่ย่างรสแซ่บๆอร่อยๆนะคะ คลิปนี้คุณชูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย